กันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ <laughs> มาก็ต้อนรับเลยนะฮะ เออนะฮะ เอา เอาเอา เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> มาขามกับกระบอกนะฮะ ตามกันแล้ว ดีใจหนัก นะครับ ส่วนรุ่นใหญ่นะครับมาดูนะฮะ อ๋อ อ้าว มาอยู่นี่ เอ้า นี่คืออะไร นี่คือของใคร ฮะ เอ้า เอาดีใจใหญ่เลย โอ้ จะขึ้นไปหาพี่ๆเขานะฮะ โอ้ย เด็กๆมีอาหารให้ทานแล้ว หรือว่าปุ๋ย เอ้า ไม่ใช่ปุ๋ย โอ้ สองกระสอบเลย ใครนะที่ส่งมาให้ ขอบคุณนะครับ สำหรับ อาหารนะฮะของน้องๆนะฮะที่อยู่เถียงลุงศรีนะครับขอขอบคุณนะครับ มาเจอเซอร์ไพรส์มากนะฮะ จ่อยก็จะไม่ผอมอีกแล้วนะครับ สี่สิบ น้ำหนักนะฮะก็ยี่สิบนะฮะสองกระสอบก็เป็นสี่สิบกิโลนะฮะ น่าจะ หลายเดือนนะครับ โอ้ย ได้กินอาหารเม็ดแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยว ตังผมออกนะฮะจะซื้อ นะฮะถ้วยให้น้องๆนะครับ ซื้อมาไว้นะครับ เป็นของเจ้าของไปเลยนะครับของใครเป็นของใครนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวลุงศรีมาก็ปรึกษาลุงศรีจะเอาไว้ข้างบนนะครับ ไว้ตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวกำแพงนะทำลายทรัพย์สินหมดนะครับ เดี๋ยวดูดูดูจะเล่นกับอาหลง เดี๋ยวนะ น้องจะเล่นกับอาหลงหรือเปล่า ครับเอาแอบแอบแอบ ไอ้ตัวนี้ก็แอบ อาหลงมีอาหารกินแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเพิงนะสำหรับ สุนัขนะครับ แล้วก็จะหาที่นอนมาให้น้องใหม่ นะฮะ ส่วนมากก็ไม่นอนนะครับจะไปนอนใต้เปลผมนะตรงที่ผมนอนนะครับ ตรงนั้นมีพัดลมนะครับ นี่นับเงินนะฮะสวดอาหลงนะฮะ อยู่คนละจุดเลยนะฮะ วันนี้ก็ จะได้เข้าไป นะฮะ จะได้เข้าไป หาพี่นานะฮะ กายภาพบำบัดปุกปุยนะครับ ให้น้องเดินได้เร็วๆนะฮะ นี่กับน้องเด้อหลงเด้อ น้องก็ชอบแกล้งอาหลง ตัวอื่นไม่ได้นะฮะ กัดหางอาหลงอาหลงขู่ <laughs> ถอยเลยนะ แถบนะ นี่ ดูนะว่าอาหลงจะทำยังไง <laughs> กระบอกแสบมากนะฮะ เอาไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ อาหลงเห็นอะไร โอ้ น้องเจออสรพิษนะครับ งูไม่มีไม่มีพิษนะ งูตัวเล็กนะ เขาเข้ากอนไม้แล้ว มานะฮะ ผมออกไปได้นะครับ ว่าจะไปหาลุงศรี นะครับ ก็ไอ้สองตัวนี้ก็จะออกทาง ผมก็จะไม่ออกนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวน้องทำตามนะฮะ ออกถนนนะครับ เอาตามแล้วเอาเอา เอา เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ มาปั๊มผมแล้วนะฮะ ตายเอาตายเอาโดนปั๊มเอา เอา นะครับ แสบ เอาอย่ามาขี่หลังเด้อ ขี่หลังไม่ได้เลย อาหลงมองอะไรดูดูดู โอ้โอ้ อะไรมากัดนิ้วทำไมฮะ อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยสู้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย อืมเจ็บ เจ็บ ไม่ให้เข้ามานะฮะ เดี๋ยว เอ้า มันบ่มีที่ขึ้น เออ เอา ตามเลย แสบเนี่ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ